สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาดูไม้พื้นบ้านกันนะคะมีชื่อเรียกว่าต้นกำจัดนะคะ ในความเชื่อ คนโบราณเชื่อว่ากำจัดพวกภูตผีปีศาจให้เรานะคะ หรือสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ มักปลูกในตำแหน่งหลังบ้านนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ จะบอกว่าสายพันธุ์เนี้ยต้นกำจัดเนี่ยมีหลายชื่อนะตามแต่ละจังหวัดนะคะ บางจังหวัดเรียกว่ามะนาวป่านะคะ เนื่องจากเมล็ดผลเขา จะมีรสเผ็ดอ่อนแล้วก็เปรี้ยวนิดนึงนะคะ เป็นไม้โบราณมักพบเจอตามป่าเขาป่าทึบ แล้งนะคะ ก็จะบอกว่าความสูงเขาเต็มที่ถ้าเราไม่คอยตัดยอดอ่ะก็คือสูงได้ถึง20เมตร เป็นไม้ป่าไม้โบราณนะคะ สายพันธุ์นี้ค่ะ ก้านใบจะออกแดงอมน้ำตาลเลยนะคะ แล้วก็ที่ใบจะมีหนามนะคะ ตามกิ่งจะมีหนามนะคะ ก็ค่ะลำต้นก็มีหนามค่ะลำต้นมีหนามคล้ายต้นงิ้วนะคะ ก็เป็นพันไม้ จะบอกว่ายอดสามารถกินสดได้นะคุณตำน้ำพริกกินสดได้นะคะค่ะ ต้นกำจัดเป็นไม้ยืนต้นเนื้ออ่อนนะคะ ทางสกลนครนะคะ เรียกว่ามะนาวป่านะคะลำต้นมียอดมีหนามแหลมคมค่ะตามใบนะคะ ตามป้องใบจะมีหนามแหลมคมพอสมควรนะคะค่ะคล้ายๆแหละหนามของชะอมประมาณนั้นนะ ออกตามใบเหมือนชะอมเลยค่ะ นะคะ ก็ลักษณะดูก้านดูใบค่ะ ใบคล้ายรูปหอกใบแหลมนะคะ แล้วก็จะมีหนามตามข้อป้องคล้ายชะอมทุกอย่างเลยนะคะ ตามข้อป้องของเขาค่ะ ก็ดอกมีนะคุณ ดอกเขาจะออกเป็นช่อเลยนะคะ อยู่ตามซอกใบใกล้ยอดเวลาดอกเขาออกอะแล้วเขาก็จะติดผลเป็นเมล็ดเป็นพวง เมล็ดสามารถเอามาทำได้หลายอย่างนะคะ ผลสุกของเขาจะเป็นสีแดงนะคะ นำมาตากแห้ง เมล็ดทรงกลมขนาดเล็กสีดำและเป็นมันนะคะมี กาบหุ้มเมล็ดด้วยนะคะ ของเขาเนี่ยสามารถมาใส่ คั่วตำกับน้ำพริกได้เป็นเครื่องเทศได้หรือเอาไปใส่แกงส้มได้นะคะค่ะ ยอดอ่อนรับประทานเป็นผักสดได้นะคะ ผลแก่ใช้ตำน้ำพริกนะคะ มีรสมันหอมเมล็ดมีกลิ่นหอมจะใช้คั่วนะคะคั่วก่อนนะคะ แล้วก็มาทำเป็นเครื่องแกงเครื่องเทศได้นะคะ ออกดอกเราจะเห็นดอกเขาติดในช่วงเดือนธันวาถึงเดือนมกรานะคะ ทางตำราไทยนะคะเขาว่าใช้ผลแก่นำมาใส่ผ้าก่อนนะทุบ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 ประคบแผลผุพองได้ และก็ ใช้ชงน้ำร้อนดื่มได้แต่เราก็ต้องไปศึกษาดูตามอัตราส่วนของเขานะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันให้เยอะขึ้นนะคะ ดูสีสันของใบนะคะที่บ้านก็จะมีต้นเล็กๆอยู่เหมือนกันนะคะก็ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมานะคะ สามารถกิน เป็นผักสดน้ำพริกนะคะแต่ที่สำคัญความเชื่อของเขาก็คือการพวกภูตผีปีศาจแล้วก็มนต์ดำอะไรพวกนี้ได้ ตำแหน่งที่ปลูกแนะนำให้เป็นหลังบ้านนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูลำต้นกันนะคะ ใบจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะถ้าใครมีอยู่สีสันสดเลยค่ะสดน้ำตาลอมแดงนะคะเป็นต้นไม้ที่มีสีที่โดดเด่นพอสมควรเดี๋ยวเรามาดูลำต้นกันนะคะ ค่ะอันนี้ลำต้นเขานี่ตัดกิ่งมาปักนะคะก็คือต้นเขาสูงแล้วก็แตกลำต้นเขาก็จะเป็น สีเขียวอมเทานะคะมีลวดลายแล้วก็มีหนามขึ้นคล้ายๆต้นงิ้วนะคะ คนโบราณก็จะถือเคล็ดกันปลูกไว้หลังบ้านตรงมุมตำแหน่งกันพวกภัยพวกภูตผีปีศาจในความเชื่อคำว่ากำจัดนะคะแต่ทางประโยชน์ก็คือยอดใบเอามาทานเป็นน้ำพริกได้หลังใบนะคะหลังใบใบคล้ายรูปหอกนะคะคุณถ้าใครมีอยู่ไปดูได้เลยนะคะว่าอันนี้คือต้นกำจัดค่ะกินเป็นผักน้ำพริกสดได้ค่ะหรือจะไปลวกได้หลังใบมีลวดลายสวยเก๋นะคะ เพื่อนๆดูเส้นกระดูกนูนเลยค่ะค่ะเป็นต้นไม้ที่แปลกพอสมควรแต่จะบอกว่าถ้าเราไม่ตัดกิ่งเนี่ยเขาจะสูงได้ถึง20เมตรแนะนำให้ตัดกิ่งนะคะ อ๋อดูความสูงสูงเท่าอกก็พอแล้วค่ะไม่ต้องปล่อยให้เขาสูงมากค่ะเพราะเราปลูกเป็นเคล็ดแล้วก็เราก็ ตัดเนี่ยเขาก็จะแตกแขนงไปเรื่อยๆเราก็สามารถเอาใบมาทานน้ำพริกได้นะคะแล้วก็ประโยชน์ทางยาก็มีเยอะบำรุงหัวใจด้วยแต่เราก็ต้องไปศึกษาเซิร์ชดูว่าผลเมล็ดกำจัด ใช้ช่วยในด้านอะไรบ้างใบสวยนะแผ่ใบกว้างยาวค่ะ ก้านใบยาวเป็นเมตรเลยนะคะค่ะนี่ขนาดต้นยังไม่สูงมากอันนี้ต้นสูงเท่าเอวนะคะถ้าเพื่อนๆใครอยากได้ก็ ติดต่อมาได้นะคะสายพันธุ์นี้ก็หาให้ได้นะคะจัดส่งกันได้ค่ะ ก็สีสันสวยงามค่ะ ค่ะต้นกำจัดเป็นไม้โบราณโบราณนะคะไม้ก็เก่าแก่พอสมควรค่ะเพราะที่บ้านจะมีอยู่ต้นหนึ่งเราก็ตัดกิ่งมาปักค่ะ หนามไล่ตามก้านเลยนะคะจะบอกว่าเหมือนชะอมนั่นแหละไม่ได้ว่าหนามจะทิ่ม เท่าไหร่เลยก็หนามอ่อนๆเนี่ยค่ะเนี่ยหนามอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย ค่ะเหมือนหนามที่เกิดขึ้นตามใบก้านชะอมนะคะ ดูใบออกตีคู่แบบนี้นะคะถ้าใครสังเกตแต่ยอดใบจะมี3ใบแบบเนี้ยก็แปลกนะ ยอดใบของเขาค่ะ แบบนี้นะคะเนี่ยยอดใบของเขา ทำกินน้ำพริกได้ก็มีสรรพคุณทางยาดีพอสมควรนะคะ ก็ถ้าใครอยากได้นะคะก็ติดต่อกลับมาได้นะคะค่ะก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ